สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการเสกมีดเพื่อควงเล่นนะครับ ในด่านซ้อมหรือด่านปา smoke นะครับ โดยเริ่มต้นก็ ให้เราสร้างด่านซ้อมปกติเลยครับ ติ๊กซ้ายหมดนะครับ 3 อัน กดด่านที่เราต้องการนะครับ
No more talking. Now we fight!
เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เปิดคอนโซลขึ้นมาครับ พิมพ์ sv_cheat 1 นะครับ แล้วก็ตามด้วย mp.knife enable นะครับ 1 หลังจากนั้นก็ให้ทำการ drop มีดบนพื้นนะครับ แล้วก็จ้องมาที่มีดให้ขึ้นคำว่า knife เนี่ยบนหน้าจอเรานะครับ กด console ก๊อปคำว่า subclass change นะครับ ไปแปะที่คอนโซล แล้วก็ตามด้วยเลขรหัสมีดนะครับ อย่างเช่นต้องการให้เป็น Karambit ก็ 507 แปะไปครับ ก็จะเป็น Karambit นะครับ หรืออยากให้เปลี่ยนเป็น Butterfly ก็ drop มีด จ้องมาที่มีด คอนโซล รหัสของ Butterfly คือ 515 นะครับ ก็พิมพ์ 515 โอเคครับ ได้ Butterfly Knife นะครับ หรืออยากเปลี่ยนเป็น M9 ก็เหมือนเดิมครับ M9 รหัสคือ 508 นะครับ ก็พิมพ์ไป 508 ประมาณนี้ครับ